ครับสวัสดีครับมาพบกับผมมูลพออีกแล้วนะครับผมมื้อนี้อ่าผมก็จะมาอ่าแชร์นะครับเทคนิคการหาอ่าศูนย์ตั้งเสานะครับผมก็ตั้งไปแล้วล่ะแต่ผมก็จะมาอ่าอธิบายให้ฟังอีกเทื่อนึงที่จริงผมก็มีคลิปอยู่ไปหาเบิ่งได้คลิปตัวนี้ แล้วก็ผมจะมาอธิบายซ้ำอีกนะครับผมโอเคมาเบิ่งกันเลย หาเสานะครับ ขั้นแรกนะครับให้ทุกคน หาต่อนะครับตัวนี้ต่อตัวนี้จะต่อตัวใต้สุดนะครับมันจะ มันจะใกล้เคียงกับศูนย์กลางมากที่สุดนะครับหาสักมุมหนึ่งนะครับสมมุติเราเลือกมามุมนี้ปุ๊บ เราก็ ดิ่งขึ้นมานะครับวัดออกมายี่สิบเซนนะครับผมเห็นบ่เนี่ยที่ผมเห็นออกมายี่สิบเซนขีดไว้แล้วก็เราก็ดิ่งนะครับผมทางนี้ก็คือกันนะครับวัดออกมายี่สิบแล้วก็ดิ่งขึ้นมานะครับ ผมก็จะดิ่งขึ้นมาปั๊บเขานี่นะครับผม ริมปูนอ่าเป็นริมเสาแล้วนี่ แล้วผมก็สิวัดนะครับ จากริมฮอดริมนะครับมาเลย ห้องนี้มันสี่เมตรนะครับผมก็สิวัดมา ปั๊บ ไล่ไปนะครับไล่ไปไล่ไปไล่ไปจนสุด สุดแล้วแล้วอ่าถ้ามันสุดแล้วปุ๊บมันลงตัวบ่นะครับเราไปเบิ่งว่ามันลงตัวบ่เราก็สามารถขยับได้นะครับทางนี้ก็คือกันนะครับผม อ่า หลังจากที่เราหาหารอบบ้านแล้วนะครับ จั่งซี้ปุ๊บ เราก็ วัดเป็นยานเป็นยานเป็นยานวัดไปสี่เมตรสี่เมตรสี่เมตรเนาะห้องของผมมันสี่เมตรเนาะผมก็สิวัดเป็นช่องเป็นช่องไปว่ามันลงตัวบ่นะครับเราก็จั่งสิขยับได้นะครับผมหลังจากที่เราหาแล้วแม่นบ่ครับบัดนี้อืม เราหาเราหาริมนะครับให้เราหาริมปูนนะครับบ่ต้องหาศูนย์กลางเราจั่งบ่ได้วัดดูเนาะแต่ให้เรานะครับ นี่เห็นบ่ ตอกตะปูไว้ตรงเส้นที่ผม มาร์กไว้นะครับนี่แล้วเราก็ขึงเชือกนะครับผม ขึงเชือกยาวไปนี่นะครับ ขึงเชือกยาวไปนะครับผม ยาวไป ทางนี้ก็ ผมก็ขีดไว้คือกันนะครับนี่เส้น เส้นตัวนี้ เส้นตัวนี้นะครับ นี่เห็นบ่ผมก็ไล่ขีดไว้นี่เป็นริมปูนแล้วนะครับนี่นี่ ทุกคนเห็นบ่ นะครับนี่เป็นริมปูนแล้วนะครับ เป็นการมาผมก็สิมาเข้าแบบ
แสดงมาเขาต้องตั้งเด้อ
อ่าตัวนี้เป็นต้นที่ผมอ่าเทแล้วแล้วนะครับตัวนี้ซุมนี้กำลังแกะนะครับ ให้ให้เฮานะครับเวลาการค้ำเสานะครับผม นี่ล่ะเอามาเบิ่งทางนี้ดีกว่า ให้เฮาตั้งนะครับตั้งเสาคือจั่งผมบอกนั่นล่ะเอ่อบ่แม่นนะ คือจั่งเอ่อเสาตอม่อที่ผมตั้งอะตั้งต้น มุมนะครับมุมมุมนี้ มุมนั่นนะครับผมตั้งขึ้นแล้วแล้วแล้วก็เฮาก็ จะเห็นเสียกบ่เส้นน้อยๆเห็นบ่ครับ ผมก็มัดใส่นะครับเล็งขึ้นไปให้มันได้อ่า ให้มันได้แนวมันนะครับผมมัดขึ้นไปเห็นบ่ แล้วก็ขึงยาวเลยนะครับ ถึงยาวเลย แล้วเราก็มาดิ่งแค่ทางนี้นะครับ ทางเดียว นะครับผม ดิ่งแค่ทางนี้ทางเดียวเสาของเรานี่ เวลาแกะออกแล้วปุ๊บนะครับ ถ้าสมมุติเราแกะเสาออกแล้วนี่ ตรงแน่นอนนะครับ นี่ เล็งกันคราวนี้คือ มับ มับ เข้าต้นเดียวกันเลยนะครับอ๋อแล้วก็วิธีการค้ำนะครับนี่ ทุกคนจะเห็นบ่ ลักษณะวิธีการค้ำยันนะครับผม ค้ำยันตัวนี้จะแบบแน่นหนามากเลยนะครับ ยันแบบนี้นะ เห็นนะโอเคป่ะ เพราะว่าเราค้ำตัวนี้แล้วมันอาจจะบ่แข็งนะครับ ตอกคอนกรีตลงอัดลงนี่นะครับผม ตอกคอนกรีตอัดลงนี่แล้วก็ตอกไม้ขึ้นมานะครับ ตอกไม้ขึ้นมาแล้วเราก็ค้ำไม้มันอาจจะอ่อนดอกแดกดอกแดกเราก็ค้ำตัวนี้มาไว้อีกเทื่อนึงนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้เลย หลังจากที่เราดิ่งแล้วนะครับผมเราก็ค้ำนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้คือหลักวิธีการค้ำยันเสานะครับ โอเค คลิปนี้ก็ ส่ำนี้แหละ อย่าลืมนะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจทำคลิปด้วยนะครับ อ่า คลิปต่อไปน่าจะเป็นการขึ้นโครงหลังคานะครับ ผมคิดว่า ท่านกำลังตัดแผ่นพื้นใส่เดี๋ยวผมจะมาเฮ็ดคลิปขึ้นโครงหลังคาวิธีการใส่แผ่นเพจนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ส่ำนี้ละ สวัสดีครับผม